ตำนานอันเลือนลางจากอดีตอันแสนไกล เหล่า Darkin คืออาวุธมีชีวิตที่จะครอบงำและกลืนกินผู้ใดก็ตามที่พยายามจะใช้พวกมัน ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะถูกหลอกล่อและกักขังในคมดาบและคันธนูซึ่งเคยเป็นอาวุธของพวกเขาเอง จากนั้นก็ถูกเก็บซ่อนเอาไว้เพื่อไม่ให้ทำอันตรายกับโลกมนุษย์ได้อีก แต่ภายใต้ความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากสงครามรูนวอร์ ตัวตนที่แท้จริงของ Darkin และอันตรายของพวกเขาที่มีต่อทุกสรรพชีวิตในรูนเทอร่าได้ถูกลืมเลือนไปนานแสนนาน หลายร้อยปีต่อมา อาวุธเหล่านั้นบางชิ้นถูกค้นพบอีกครั้งโดยเหล่าผู้ที่โง่เขลาและทะเยอทะยาน เป็นโอกาสให้พวกมันได้ออกค้นหาร่างใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วันพิพากษากำลังจะมาถึงในไม่ช้า และเหล่า Darkin ก็จะได้ชำระแค้นของพวกเขา